สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับท่ามกลางการระบาดของโรคโควิด -19 อยู่ณขณะนี้อีกหนึ่งคำถามที่ประชาชนฝากเข้ามาถามนะครับว่าหญิงตั้งครรภ์จะสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้หรือเปล่าครับคุณหมอครับ
จริงๆผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับถือเป็นกลุ่มที่ควรได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงมากกว่าในคนทั่วไปนะครับ
ครับความเสี่ยงจะรุนแรงมากน้อยกว่าคนปกติหรือเปล่าครับ
การรับเชื้อเนี่ยครับก็คงลักษณะเหมือนกับคนทั่วไปนะครับว่าโอกาสความเสี่ยงในการรับเชื้อไปในที่ชุมชนหรือว่าอาชีพการงานเนี่ยก็เหมือนกับคนทั่วไปนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อรับเชื้อแล้วเนี่ยครับคนที่มีการตั้งครรภ์อยู่นะครับมีโอกาสที่เชื้อนะครับจะพัฒนาได้รุนแรงมากกว่าในคนทั่วไปนะครับเช่นมีอาการทางปอดมากขึ้น
อืม อืม
มีโอกาสต้องเข้าแอดมิทเข้าห้อง ICU นะครับรวมถึงอัตราการเสียชีวิตเนี่ยก็จะสูงกว่าในคนทั่วไปครับ
ครับอายุครรภ์ขนาดไหนครับที่จะสามารถฉีดวัคซีนได้หรือไม่ได้เนี่ยครับ
วัคซีนโควิดนะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับคำแนะนำเนี่ยคือควรจะฉีดนะครับในผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับที่อายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์ขึ้นไปหรือคือเลย 3 เดือนแรกไปแล้วนะครับ
อืม ครับ
ด้วยความที่ว่าข้อมูลการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยนะครับยังไม่ได้มากเพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะอ้างอิงตามวัคซีนที่เราเคยใช้มาในอดีตนะครับว่าตัวไหนนะครับสามารถฉีดได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งพอเลย 3 เดือนแรกไปแล้วเนี่ยส่วนมากการพัฒนาการของเด็กอวัยวะต่างๆเนี่ยจะครบแล้วเพราะฉะนั้นก็สามารถฉีดได้อย่างปลอดภัยครับ
อืมแล้วสาเหตุอะไรครับคุณหมอที่หญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์น้อยๆเนี่ยไม่ควรฉีดวัคซีนครับ
เนื่องจากว่าในคนที่อายุน้อยๆเนี่ยอายุครรภ์น้อยๆเนี่ยนะครับก็มีโอกาสการเกิดการแท้งด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ด้วยการพัฒนาของเด็กเองที่ยังไม่ได้สมบูรณ์เพียงพออะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งถ้าฉีดวัคซีนเข้าไปร่วมกับมีอาการแท้งมาด้วยเนี่ยก็จะบอกได้ยากครับว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยทำให้แท้งหรือว่าแท้งโดยตัวของเขาเองอยู่แล้วครับ
สำหรับคุณแม่ที่ทราบว่าตัวเองตั้งครรภ์แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ไปรับวัคซีนโควิด
ครับ
-19 มา เมื่อรับวัคซีนมาแล้วเนี่ยจะมี อันตรายกับลูกในท้องไหมครับคุณหมอ
การศึกษาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับยังไม่พบว่าการรับวัคซีนโควิด -19 ไม่ว่ายี่ห้อไหนชนิดไหนนะครับ
อืม
จะมีอันตรายกับคนตั้งครรภ์เองหรือว่ากับลูกในท้องครับ
ครับ
ก็คือสามารถฉีดได้เหมือนคนปกติครับ
อืมดังนั้นกรณีที่คุณแม่ที่คลอดลูกมาแล้วแล้วก็อยู่ในช่วงของการให้นมบุตรเนี่ยนะครับ เมื่อไปฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ยวัคซีนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะผ่านจากน้ำนมคุณแม่และเป็นอันตรายต่อน้องๆไหมครับ
ปัจจุบันก็เริ่มมีการศึกษาของวัคซีนหลายๆตัวแล้วนะครับว่าหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยมันมีภูมิต้านทานจากแม่เนี่ยผ่านน้ำนมเนี่ยไปสู่ลูกได้นะครับซึ่งก็น่าจะสามารถปกป้องลูกจากการติดเชื้อได้นะครับเพียงแต่ว่าการศึกษาหลายๆอันเนี่ยก็ยังไม่ได้สามารถระบุได้นะครับว่า
อืม ครับ อืม
ต้องมีระดับภูมิคุ้มกันเท่าไหร่ในแม่แล้วก็ไปถึงลูกได้เท่าไหร่ลูกต้องมีระดับเท่าไหร่ถึงจะป้องกันการติดเชื้อได้ครับ
มีลูกแฝดอยู่ในท้องแล้วไปฉีดวัคซีน
ครับ
มีอันตรายยังไงบ้างไหมครับคุณหมอครับ
การตั้งครรภ์ไม่ว่าชนิดไหนนะครับจริงๆก็สามารถจะฉีดวัคซีนได้เหมือนปกติยิ่งถ้าเกิดว่าในหลายๆคนที่มี
อืม
ภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์เช่นอย่างกรณีแฝดอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีปัญหาความดันปัญหาเบาหวานระหว่างการตั้งครรภ์นะครับเมื่อใดก็ตามที่สามารถควบคุมโรคต่างๆอย่างนี้ให้อยู่ในระดับที่ปกติคงที่นะครับคือโรคไม่ได้รุนแรงนะครับ
ครับ อืม
ก็ควรจะได้รับการฉีดวัคซีนครับเพราะว่าการตั้งครรภ์เองแล้วแถมยังมีโรคเข้ามาแทรกซ้อนอีกเนี่ยมันก็เพิ่มโอกาสความเสี่ยงความผิดปกติความรุนแรงของการติดเชื้อโควิด -19 ได้ครับ
จากสถิติที่เรามีการรับข้อมูลมาเนี่ยครับ
ครับ
พบไหมครับว่าหญิงตั้งครรภ์ที่เมื่อไปฉีดวัคซีนแล้วจะมีผลข้างเคียงยังไงบ้างครับคุณหมอ
ครับผลข้างเคียงไม่ว่าจะเรื่องของผลข้างเคียงทั่วไปเล็กน้อยเช่นมีอาการ
อืม
มีไข้หรือว่าครั่นเนื้อครั่นตัวหรือว่ามีผื่นมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันระหว่างในคนตั้งครรภ์กับคนทั่วไปครับรวมถึงผลข้างเคียงที่อันตรายรุนแรงเช่นมีการแพ้อย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้แตกต่างกัน
อืม ครับ อืม
ครับ
ในท้ายที่สุดนี้ครับอยากให้คุณหมอได้ใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนที่อาจจะเป็นหญิงตั้งครรภ์อยู่ณขณะนี้แล้วก็อาจจะมีความกังวลว่าจะฉีดวัคซีนโควิดดีหรือไม่ดีอย่างไร
ครับสำหรับในคนที่ตั้งครรภ์อยู่นะครับการฉีดวัคซีนนะครับเป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่ช่วยป้องกันเราจากการติดเชื้อโควิด -19 นะครับรวมถึงในกรณีที่เรามีการติดเชื้อโควิด -19 แล้วเนี่ยวัคซีนเองก็จะป้องกันนะครับไม่ให้อาการของโรคเนี่ยรุนแรงมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าเมื่อมีโอกาสที่จะได้รับการฉีดวัคซีนไม่ว่ายี่ห้อไหนนะครับก็ควรรีบการฉีดวัคซีนนะครับ
และวันนี้นะครับเราต้องขอขอบพระคุณนะครับนายแพทย์วรวัฒน์ศิริปุณครับสูตินรีแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์โรงพยาบาลเวชธานีเป็นอย่างสูงขอบพระคุณคุณหมอครับ
ครับ
และคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับช่วงอุ่นใจใกล้หมอได้อีกครั้งนะครับในสัปดาห์หน้าครับวันนี้ผมธราวุฒิ ฤทธิอักษรพร้อมกับคุณหมอนะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ